สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินเหมือนเดิม วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตนะคะ บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ เป็นไอเดียร้านค้าด้วยนะคะ ทุกท่านโล่งกว้างมากๆเลยนะคะ จะเป็นขนาดล็อกละ 3 เมตรนะคะ หน้ากว้าง 3 ล็อก 9 ด้านยาวนะคะ 5 ล็อก จะเป็น9คูณ15 สัดส่วนแต่ละจุดเท่ากันหมดเลยนะคะ ล็อกละ33คูณ9ตารางเมตร หลังนี้ 135 ตารางเมตรนะคะ ทุกท่านกว้างเลย เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะบนบุหงาอยู่ด้านข้างแล้วค่ะ เสาจะเป็นเสาหน้า 5 นะคะ สูง 3 เมตรครึ่ง ด้านหน้าจะเป็นเสาเหล็ก 2 เสา หลังนี้มีอยู่ด้วยกันนะคะ 19 เสาเลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งในส่วนของเชอร่านะคะ รอบข้างแบบนี้ นะคะ ครอบข้างจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หลังคาก็เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ ความหนา 0.30 มิลลิเมตรนะคะ เชิงชายจะเป็นโทนสีมะฮอกกานีนะคะ ลักษณะนี้ขนาดนะคะ 8 นิ้วเนาะ ตอนนี้ช่างสมพรนะคะ ก็กับช่างซุยก็กำลังติดตั้งในส่วนของ นี่นะคะ ด้านข้างครอบข้างเชิงชายตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีเทคานแล้วเบ็ดเสร็จนะคะ ทุกท่าน ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมีดันดินเข้านะคะ จะเว้นพื้นที่ฝั่งนี้นะคะ เผื่อดันดินเข้านะคะ ทุกท่านก็ดันดินเข้าเสร็จก็จะปิดงานตรงนี้ในส่วนของ การเทคานนะคะ ลักษณะนี้เนาะ พาทุกท่านเข้ามาในใต้ร่มชายคาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอธิบายแต่ละจุด ด้านหน้านะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน2เสาจะเป็นเสาเหล็ก เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เสาด้านหน้าก็จะเป็นเสาเหล็กขนาด5คูณ5มี2เสา จะเป็นหัวท้ายแบบนี้นะคะ กว้างนะคะ 9 เมตรเลย ยาว 9 เมตรแบบนี้ ล็อกด้านหน้านี้จะเป็นล็อกด้านหน้าระเบียงนะคะ จะเป็นขนาด3คูณ9เดี๋ยวมีดันดินเข้าข้างในนะคะ ให้เต็มพื้นที่ แล้วก็ แถวที่2นะคะ จะเป็นเสาหน้า5นะคะ สูง3เมตรครึ่งก็เต็มพื้นที่นะคะ 4เสา แต่พอเราเข้ามาภายในนะคะ ทุกท่านแบบนี้ จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ตรงนี้จะไม่มีเสานะคะ จะเป็นลักษณะเสาลอยนะคะ ทุกท่านลักษณะนี้ ก็จะเป็นโล่งๆตรงนี้นะคะ จะเป็นขนาด6คูณ9นะคะ แบบนี้นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะคะ หลังคาจะเป็นโทนสีนะคะ น้ำเงินบลูสโคป 0.30 มิลลิเมตรนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ทุกท่านพอมุงหลังคาเสร็จหลังนี้นะคะ คือกว้างมาก เป็นไอเดียร้านค้านะคะ เนื่องจากว่าหลังนี้เนี่ยอยู่ถนนใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะทุกท่าน อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเสาแถวที่3จะเว้นนะคะสองช่องนะคะ ก็คือเว้น2เสา พอแถวที่4ก็จะมี4เสา แถวที่5ก็4เสา ส่วนแถวที่6จะมีอยู่ด้วยกัน3เสานะคะ ทุกท่าน จะเว้นอยู่1ล็อกนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ จะเว้นอยู่1ล็อก ฝั่งนี้จะไม่มีเสานะคะ ทุกท่านก็เว้นไป1แบบนี้ โครงสร้างแน่นหนาเลยนะคะ จะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะคะ คอเสาขนาด4x2นะคะ นี่นะคะ คอเสาและจันทันนะคะ เหล็กขนาดเดียวกันตรงนี้ แล้วก็ เหล็กแปรนะคะ นิ้วคูณ2แบบนี้นะคะ ตอนนี้ช่างมีเทคานแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ก็เทคานจะเป็นเทที่ความสูงนะคะ นี่นะคะ ไล่ระดับกันไปนะคะ 20 เซนนะคะ ทุกท่าน ความหนาก็จะเป็นความหนานะคะ ขนาดเท่าเสา แบบนี้เนาะ เดี๋ยวพาจะไปชมนะคะ จากด้านหลังมาด้านหน้ากันบ้างนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน อันนี้จากด้านหลังนะคะ มองไปด้านหน้านะคะ โล่งกว้างเลยแบบนี้นะคะ ตอนนี้ช่างสมกำลังนะคะ ผสมปูน <laughs> กำลังเซาะ ช่าง <laughs> สมกำลังแซะกำลังเซาะว่างั้นนะคะ นี่นะคะ ต้องอัดให้มันแน่นนะคะ ช่างระยะของปลอกนะคะ จะเว้น 20 เซนนะคะ ทุกท่าน แบบนี้เนาะ กำลังแซะกำลังแงะนะคะ ให้ปูนเข้าเนื้อนะคะ เข้าทุกๆล็อกนะคะ ทุกท่านแบบนี้ ก็มีเทนะคะ จะเหลือโซนฝั่งนี้เนาะ นี่นะคะ เหลือโซนฝั่งทางด้านขวามือของด้านหน้าบ้านนะคะ มองจากขวามือจะอยู่ด้านขวา ฝั่งทางนี้เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ความสูงนะคะ 20 เซนนะคะ ลักษณะนี้ความหนาก็จะเป็นความหนาเท่ากับขนาดเสา เดี๋ยวพาไปชมจุดที่เสร็จแล้วนะคะ ทุกท่านวันนี้เนาะ นี่นะคะ จุดที่เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ จะขนาดพอดีกับตัวเสา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของด้านข้างว่าประมาณไหนยังไงนะคะ ค่ะทุกท่านตอนนี้อยู่ด้านข้างแล้วนะคะ ทุกท่าน ช่างนะคะ ก็กำลังติดตั้งในส่วนของกันศาสตร์นะคะ หลังนี้นะคะจะทำเป็นลักษณะแบบแนบนะคะ แนบไปกับเหล็กเดี๋ยวขยายให้ทุกท่านชม นะคะ ก็แนบไปกับเหล็กเลยลักษณะนี้จะไม่ใช่ซ้อนเหมือนบ้านไม้นะคะ ก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันแบบนี้นะคะ หลังนี้ดั้งสูงนะคะ1เมตร20นะคะ ส่วนที่ยื่นออกจากนะคะ ตัวบ้านจะยื่น 80 เซนด้านหน้านะคะ ที่ช่างสมพรอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ ดั้งนะคะ จะยื่นไปด้านหน้า1เมตร20จะยื่นเยอะนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้นะคะในส่วนของเนื้องานเนี่ยคือใกล้จบแล้ว เดี๋ยวรอดันดินเข้า นะคะ แล้วก็เทคานด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างฝั่งที่กำลังตีผังอยู่นะคะ ช่างสมกำลังทำอยู่ก็เป็นอันจบเนื้องานนะคะ ในส่วนของการเหมานะคะ ตั้งโครงมุงหลังคาเนาะ เดี๋ยวพาไปชมจากด้านหลังกันบ้างค่ะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ฝั่ง ขวามือนะคะ ซ้ายมือนะคะ ทุกท่านแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะยื่นเยอะนะคะ 1.20 เมตรฝั่งนี้นี่นะคะ ให้มองจากมุมไกลๆนะคะ แบบนี้ หลังนี้ก็ถมดินนะคะ สูงมากๆเช่นกัน เดี๋ยวพาทุกท่านไปด้านหน้าแล้วก็เราจะสรุปค่าใช้จ่ายด้วยกันนะคะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้บุหงาก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ทุกท่านหลังนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้าง9คูณ15นะคะ135 ตารางเมตรนะคะ เป็นขนาดกว้างนะคะ แล้วก็เป็นไอเดียร้านค้าได้ดีเลยนะคะ ตรงนี้จะติดถนนใหญ่นะคะ ทุกท่านบรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับค้าขายนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังนะคะ ค่าช่างนะคะ ยกโครงนะคะ ตั้งเสาเลยมุงหลังคานะคะ ทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่เท่าที่เห็นอย่างนี้เลยนะคะ รวมเทคาน เดี๋ยวเหลือนะคะ ดันดินเข้าแล้วก็ปิดด้านหน้านะคะ คือปิดหน้างานตรงนี้นะคะ เป็นอันจบนะคะ ค่าช่างค่าแรงเหมา 50,000 บาทนะคะ ค่าของนะคะ สอบถามคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ แจ้งมาว่า 160,000 โดยประมาณนะคะ คือรวม2อย่างนะคะ ค่าแรงบวกค่าช่าง บวกอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่าง 200,000 นะคะ 10,000 บาทนะคะ ทุกท่านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ มีก่อโอบทำเพิ่มอย่างไรบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ